วัน,นี้เวลา19.25น,นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม์ราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธาและวงซิโฟนีออเคสตราออฟมาโจมิสิกาเลฟิออเรนติโนในงานมหากรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่25ซึ่งบริษัทอินเตอร์เนชั่นแนล u ค a l p เ o อร t โปรโมชันจำกัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดี ให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียนทั้งการสร้างสรรค์งานด้านศิลปะการแสดงและดนตรีที่มีคุณภาพครบวงจรทั้งอุปรากรการเต้นร่วมสมัยบัลเล่ดนตรีคลาสสิกดนตรีแจส๊สและการแสดงสำหรับครอบครัวรวมถึงสร้างและปลูกฝังจิตสำนึกสูนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดงต่อประชาชนคนไทยในการพัฒนาตนเองสู่เวทีโลก ดยนายสุบินเมธาวัทยากรชาวอินเดียเคยเป็นผู้อำนวยการดนตรีของวงออเคสตราระดับต้นๆของโลกอาทิอิสราเอลฟิลฮารโมนิกและนิวย Й อร์กฟิลฮลารโมนิกรวมถึงเป็นหัวหน้าวัทยากรและผู้อำนวยการกีติมัดักตลอดชีพของวงซิโฟนีอ,ออเคสตราออฟมาโจมูสิกาเลฟิออเรนติโนจากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีซึ่งก่อตั้งเมื่อปี2471โดยนักประพันธ์เพลงและวัทยากรชื่อดังชาวอิตาลีปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในวงออเคสตรา ที่ดีที่สุดวงหนึ่งของโลกนอกจากนี้ยังเคยแสดงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพันษา80พรรษา12สิงหาคม2,556ณท้องสนามหลวงด้วย สำหรับมหกรรมศิละปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี2542เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครบ6รอบซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานร,รักษาและต่อย,ยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนาคาริน ที่ส่งก่อตั้งมูลและมิธิกองทุนส่วนพระองค์เพื่อมอบทุนการศึกษาดนตรีคลาสสิกในต่างประเทศแก่นักศึกษาเพื่อให้เยาวชนที่มีความสามารถได้ศึกษาต่อและเปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าใจและสัมผัสประสบการณ์ของศิลปะตะวันตกโดยงานมหากรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนา,นานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม